ในเมืองทั้งเมืองเนี่ยเท่าที่ไปนะ 3-4 วันคือแบบว่าไม่เห็นเขาแบบ ขับมอเตอร์ไซค์เลย สมัยก่อนคือแบบมันจะเป็นของกินที่พม่าเลยนะคะ
อันนี้คือยืนเลื่อน นางหอบสิ เจ๊ฟองเสื้ออะไรเนี่ย
นี่ซื้อของฝาก ไป เชียงตุงนะคะ นี่เขาจะเรียกว่ามาลายลงนะคะมาลายลงเนาะ สมัยก่อนคือแบบมันจะเป็นของกินที่พม่าเลยนะคะ ตอนสมัยก่อนอ่ะเขามาขายแบบเช่นเหมือนตามรถไฟนะคะ รถไฟพม่าเนาะ เขามาขายตามรถไฟอ่ะมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังคือแบบว่า คนไทยใหญ่นะมาเที่ยวพม่าแล้วก็มานั่งรถไฟนะคะ แล้วก็เขามาขายอันนี้เขาบอกว่ามาลายลงตะลงตะแมท ก็คือแบบว่า เขาบอกว่ามาลายลงเนี่ยขายหนึ่งแมตนะคะ1แมตก็คือตอนเงินตอนนั้นเนาะมันจะถูกๆอ่ะมันจะ100อะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าอันนี้คือแบบว่าเขาคิดว่าพม่าพูดว่า ใครลงจาก รถไฟจะจับประมาณเนี้ย ตาลงมาไอ้ใช่ไหม ลงมาลายลงลงก็คือลงนะคะลงจากรถไฟ จะมัดแบบเนี้ยจะมัดจะจับประมาณเนี้ย <laughs> ก็เลยมันมีความพูดแบบขำๆกันมาตั้งนานแล้วนะคะมาไหลลงตะลงตะแมดนะคะ คือมาพม่าต้องซื้ออันนี้กลับนะคะ นี่ ตอนนี้ซื้อไปฝากพี่น้องบ้านกวางนะคะญาติๆนะคะ เอาอีกเอาอีก ตัวเตี้ยต้องขึ้นนี่เห็นไหม นิด นิด นี่ เมื่อกี้เราซื้อไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่า มันกลัวไม่พอไงก็เลยมาซื้ออีกนะคะ ไปกัน
ดูนางหอบสิ
กะละแมพม่า นี่เขาทำที่พม่าหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ กะละแม อันนี้ก็ใช่นะ ของกินที่พม่ามันจะเป็นแบบผลไม้แล้วก็ครอบน้ำตาลนะคะ
เคลือบน้ำตาล
เคลือบน้ำตาลครอบน้ำตาล พอละ เอาแค่นี้พอ นี่ทุกคนดูบันไดเลื่อนที่นี่สิแต่มันจะเป็นแบบนี้มันไม่ใช่
อันนี้คือยืนเลื่อน
ยืนเลื่อนมา กลัวน้องใหม่ลบมา มันจะเลื่อนแบบนี้นะคะนี่ ไป ขึ้นแบบนี้เลย
เดินเดินก็ได้
<laughs> เดินไปเลย นี่ซื้อของกันเสร็จเรียบร้อย <laughs> โอเคนี่ก็จะเป็นห้างแรกของพม่าเลยนะคะมันก็จะแบบว่าแบบ ขนาด บันไดเลื่อนแบบนี้มันก็เป็นแบบ แปลกกว่าที่ใหม่เนาะ อันนี้คือเป็นห้างแรกของ ประเทศ ที่ย่างกุ้งเลยเขาบอกแบบนี้นะคะ ไปกัน มาถึงสนามบินแล้วนะคะ ต่อแถวกันยาวเลย สนามบินย่างกุ้ง ย่างกุ้งไว้เจอกันใหม่นะ
เจอกันใหม่นะ
นี่ ก็ ขากลับนี้เรานั่งแบบต้องส่งผู้โดยสาร เมืองอื่นด้วยนะคะก็เลยแบบนี้ เราถึงที่ลาเชียว นะคะลาเชียวก็คือเมืองไตนี่แหละเนาะ ไปต่อค่ะ นอนมา1 ชั่วโมงละ มาถึงที่สนามบินท่าขี้เหล็กนะคะมาถึงท่าขี้เหล็กเพราะว่า เครื่องบินวันนี้ไม่ลงเชียงตุงนะคะก็เลยแบบว่าอยากกลับวันนี้เนาะมาแค่แบบมาหลายวันแล้วมันเที่ยวเที่ยวเที่ยวแล้วเหนื่อยอ่ะก็เลยอยากกลับแล้วประมาณนี้เนาะคือพอลงท่าขี้เหล็กแล้วอยากจะทำธุระที่ท่าขี้เหล็กด้วยนะคะก็เลยลงที่ท่าขี้เหล็กนะคะ โอเคตอนนี้รอเพื่อนพี่ชายมารับเนาะ เดี๋ยวกลับไปมีอะไรจะมาเล่าให้ฟัง ตอนไปเที่ยวพม่าเป็นยังไงบ้างไปเที่ยวพม่าเนาะ ธุระของน้องก็คือมาสักคิ้วรอบ2นั่นเองเนาะเติมสีคิ้วนะคะ ซึ่งแบบ ถ้าเราไม่มาตอนนี้ก็คือแบบว่ามันจะหมดไป3เดือนเติมฟรีนะคะ ถ้าแบบน้องไม่มาตอนนี้ก็คือแบบว่าต้องมาอีกทีนะ ก็เลยแบบ พอเครื่องบินลงที่ท่าขี้เหล็กพอดีก็เลยแบบมาเติมเลยเนาะก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ ก็นี่ เดี๋ยวมาเติมก็จะเข้มขนาดนี้ แต่นี้พอโอเคแล้วนะ ธรรมชาติมากแล้วที่น้องอะ อีก รอระยะชาก่อนเพิ่งทาไปนะคะ โอเคนะคะธุระของน้องบัวฟองก็คือมาสักคิ้วรอบ2นั่นเองฟรีนะคะ ก็เลยแบบ ไหนๆก็มาแล้วเนาะแล้วก็แบบ นัดหมอแล้วก็สักคิ้วเลยดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องที่แบบว่าไปเที่ยวพม่า ว่าอะไรที่แปลกหูแปลกตาแล้วไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ มันจะมีแบบว่าในเมืองที่พม่านะ ในเมืองทั้งเมืองเนี่ยเท่าที่ไปนะ 3-4 วันคือแบบว่าไม่เห็นเขาแบบ ขับมอเตอร์ไซค์เลย คือแบบเห็นแต่ว่า รถยนต์กับ จักรยานนะคะ แล้วถ้าส่งของแบบเนี้ยส่วนมากก็ เขาเรียกอะไรนะ อันที่สีชมพูน่ะ พุทธแฟนด้าเหรอ แล้วก็อันนาพิซซ่าอะไรแบบเนี้ยเนาะเขาก็แบบขับ อะไรนะ จักรยานส่งเองนะคะ คือแบบ เฮ้ยมันแปลกอะแล้วก็ถามอันแท็กซี่เนาะว่าทำไมแบบไม่เห็นมอเตอร์ไซค์เลยนะคะ ก็มันจะมีแบบว่า เขาจะ ที่ในเมืองนะเขาไม่ค่อยขับมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็อีกอย่างคือ อันนี้คือเป็นพ่อเมืองเขาหรือเปล่าไม่รู้คือแบบถ้านั่งแบบ มอเตอร์ไซค์แบบเนี้ย คือแบบผู้ชายผู้ชายนั่งด้วยกันไม่ได้ แล้วก็แบบ ถ้าเหมือนผู้หญิงขับก็ผู้หญิงผู้หญิงไม่ได้เนาะต้องเป็นผู้ชายกับผู้หญิงเท่านั้นนะคะ ที่แบบว่า แบบ แบบซ้อนท้ายได้อะผู้หญิงซ้อนท้ายได้อะคือแบบผู้ชายขับแล้วผู้ชายซ้อนท้ายไม่ได้แบบเนี้ยนี่ก็คือแปลกอีกทีนะคะ คือเพิ่งเคยรู้มาก่อนว่าเมืองหลวงเขาห้ามอะไรขนาดนี้ด้วยเนาะ ก็แปลกมาก โอเคนะคะ ตอนนี้ก็จะกลับเชียงตุงวันนี้แล้วนะคะ ก็เจอกันที่เชียงตุงใน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แบบว่าติดตาม ไปเที่ยวพม่าเนาะ